ระยอง ชาวประมงบ้านเพหายตัวไปในทะเล 8 วัน ล่าสุดกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวแล้ว นี่คือภาพความประทับใจ หลังนายหลันอายุ 59 ปี ชาวประมงบ้านเพ ได้ออกเรือไดหมึกไปในทะเล แล้วขาดการติดต่อกับครอบครัวไป 8 วัน ล่าสุดวันนี้ 2 พฤศจิกายน 2568 เมื่อเวลา 12.00 น.นายหลันได้ลงเรือกลับเข้าฝั่งสู่อ้อมกอดของครอบครัวแล้ว
นะครับ 5 วันที่ผ่านมานะครับ พี่จิ๊บร้องไห้ทำไม พี่จิ๊บร้องไห้ทำไม
เมื่อเวลา 12.00 น.ของวันนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์พร้อมด้วยจิตอาสาสะพานบุญบ้านเพ และครอบครัวของนายหลัน ได้ลงพื้นที่ไปยังท่าเรือแห่งหนึ่งของตำบลเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง เพื่อรอรับนายหลันกลับเข้าฝั่ง เมื่อวินาทีที่เรือเทียบท่า และเห็นนายหลันอยู่บนเรือ ครอบครัวต่างร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ หลังนายหลันลงมาจากเรือได้โอบกอดกับครอบครัว แล้วพากันร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจอย่างยิ่ง
ร้องไห้กันนะครับคิดถึงนะครับ
นายหลันกล่าวว่าหลังออกเรือไดหมึกไปตั้งแต่วันที่ 24 ตุลา 68 เรือเครื่องยนต์ขัดข้อง ส่งผลให้เรือลอยเคว้งในทะเลไปเรื่อยๆ กระทั่งประมาณวันที่ 28 ตุลา 68 เรือได้อับปางลง ตนเองต้องใช้ถัง ประคองตัวเองให้ลอยอยู่ในทะเลจนมีเรือมาพบและช่วยไว้ในที่สุด
เนี่ยครับ หลังจากออกเรือไปเครื่องมันเสียเหรอ
เครื่องมันเสียแล้วพอดีคืนอะไรมาผมก็เลยทิ้งหมอแล้วก็ปล่อย ลอยกล่องลอยหล่มหัวเรือเลย
ลอยคออยู่ในทะเลกี่วันครับ
ลอยคอหนังถัง2 วัน
อ๋อบนถัง
เพราะว่าเอาตอนแรกคืนมันจัดเราดูเรือก็ไม่ได้นอน4-6 วัน4 วันไม่ได้นอนถ้านอนก็ไม่ได้
แล้วอยู่ในทะเลกี่วันที่มีเรือไปเจอ
6 วัน
6 วันเลย แล้วเรือตอนนี้อับปางไปแล้วใช่ไหมครับ
อับปางไปแล้ว
อ๋อ
อับปางไป2 วัน
คือเกาะถังอยู่ใช่ไหมฮะถึงมีคนไปเจอมีเรือไปเจอ
น่ะเรือ ช่องแม่สาร เรือเขาออกมาคนเดียวกัน เขาไปรับ
เฮียอะไรนะเฮียเต๊ะ
ในใจตอนนั้นที่อยู่ในทะเลคิดอะไรอยู่ฮะ
เฮียเล็กเฮียเล็ก
ผมคิดว่าก็คงจะไม่รอดนะถ้าไม่รอดจะคิดถึงแม่
แล้วก็พี่ตี
คิดถึงแม่คิดถึงเมียครอบครัวเนาะ รอดแล้วเนาะพี่เนาะขอบคุณมากครับ
ในส่วนของทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ผู้ที่ออกค่าน้ำมันเรือประสานงานกับหน่วยงานต่างๆตั้งแต่วันที่นายหลันหายตัวไปได้กล่าวว่า รู้สึกดีใจมากที่วันนี้ประสบความสำเร็จในการนำนายหลันกลับคืนมาสู่ครอบครัวอีกครั้ง
พี่เอ๋ครับ กรณีคนสูญหายในทะเลนี่ทางพี่เอ๋ได้ช่วยอะไรไปบ้างครับ
อ๋อผมก็ช่วยกับสะพานบุญบ้านเพในการออกตามหาให้เรือแล้วก็มีไว้ช้ามีครูเดชช่วยกันตามหา คือเราก็ออกค่าน้ำมันค่าอะไรไป เพราะตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพผมว่าความอยู่ แต่เราก็ประสานกับบ้านเพกับสื่อเนี่ยทั้งสจเตี้ยผู้ว่าไตรภพพี่ตีครูเดชไว้ช้าโอเรือตรวจผู้ใหญ่มาหมด แล้วก็เนี่ยสินโชคทวัชชัยสินทรัพย์อะไรกล้องอะไรเขาเนี่ย
คือหายไป 8 วันนี้เราประสานงานโดยตลอด
โอ้ตลอดไม่มีทิ้ง โดยเฉพาะสะพานบุญบ้านเพเนี่ยเต็มที่มากนะต้องขอบคุณพี่แมน
ครับ
พี่ต๋อง พี่เป้ง ปุยฝ้าย พี่แมวปะทู พี่เชน ทุกคนเลยอ่ะ
ครับครับ
นะเต็มที่
ครับ
ภายหลังนายหลันได้พบกับครอบครัวแล้ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เชิญนายหลันไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ดังกล่าว นายหลันได้หายตัวไปในทะเลถึง 8 วัน และปาฏิหาริย์มีจริง นายหลันรอดมาได้กลับสู่อ้อมอกครอบครัวอย่างปลอดภัย โดยมีหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดระยอง รวมถึงจิตอาสาสะพานบุญบ้านเพ ประสานงานช่วยเหลือ จนสามารถช่วยนายหลันกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม